พรนะญาติโยมเช้านี้ก็ หลังไปกินข้าวกับโยมที่ครัวโยมบอก นั่งเฝ้าหม้อข้าว <laughs> โยมก็เลย เอ่อเอาข้าวให้จานหนึ่งเขาก็นั่งกินอาตมาก็กำลังฉันข้าวไม่ได้ถ่าย กินอิ่มพระกลับกุฏิเขาก็มา โดยทั่วไปญาติโยมเห็นพระไปบิณฑบาตเนี่ยกลับมาก็จะมีผลไม้ มีอะไรเขาก็จะนั่งรอนั่งรอตรงนี้แล้วก็นั่งรอบน รักสัตว์ชอบในสัตว์ ได้ดูเล่นๆแต่มามาอยู่หลายปีไม่ได้ถ่ายหรอก แต่วันบังเอิญวันบังเอิญจริงๆวันนั้นเจ้าวาดอีกวัดหนึ่งท่านก็มาเยี่ยมท่านบอกให้ถ่ายให้หน่อยที เขาก็เล่นกับลิง ทีนี้โพสไปคนก็โอ้ ทำไมลิงมันสุภาพ เรียบร้อยอย่างนี้แต่ละคนก็บอกอาจารย์เดี๋ยวถ่ายให้ดูหน่อยนะถ่ายให้ดูหน่อย จนมาถึงทุกวันนี่แหละญาติโยมก็อย่าไปเครียดอย่าไปดราม่ากับสัตว์มากญาติโยมนะ สัตว์ก็คือสัตว์อย่าไปมองเป็นอย่างอื่นเมตตาเขาไว้เลี้ยง ให้เขากินอยู่กับเราไม่นานเราก็ตายจากเขาเขาก็ตายจากเรา อย่าไป <coughs> ดราม่าบอกเออ พระวันๆไม่ทำอะไรเห็นถ่ายแต่ลิงอะไรงานอย่างอื่นเยอะโยมก็ไม่ดู <laughs> คุยธรรมะก็คุย งานวัดก็มี นะขอเจริญพรนะญาติโยมแต่ว่าอะไรก็ว่าไปเถอะ นะไม่ได้ว่ากันเพราะว่าจิตใจของคนเรามันไม่เหมือนกัน อาตมาก็เป็นคนเมตตาสัตว์ไม่เฉพาะลิงอ่ะ หมาในวัดในสี่สิบตัวแมวด้วยอะไรด้วยโยมที่ชาวบ้านเอามาปล่อยลิงตัวนี้เขาชาวบ้านเอามาปล่อยไม่ได้ไปเก็บมาเลี้ยงเองเพราะไม่ชอบ สัตว์อยากให้มันอยู่กับป่าอยู่กับพวกของมันอ่ะดีที่สุดแหละ แต่เมื่อชาวบ้านเอามาปล่อยแล้วทำไงอ่ะเราก็เอาไปปล่อยมันก็อยู่กับ ฝูงไม่ได้ฝูงก็ไล่กัดไล่ทำร้าย ก็ต้องเอามาวัด เพราะฉะนั้นไม่น่าเลี้ยงอ่ะลิงอ่ะไม่น่าเลี้ยง พูดถึงถ้ามันอยู่ในป่าอย่าไปจับมันมาเลี้ยงนะญาติโยม ทีนี้เรามันความจำเป็นเท่านั้นเองเขาเอามาปล่อยวัดก็ต้อง ให้กันกินดูแลกันไปเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดู <laughs> แต่ไม่เคยอ่ะเป็นหวัดนิดหน่อย เจริญพรนะญาติโยมนะ